เอ๊ะยังไง พระเอกดังควงสาวเที่ยวดูยังไงก็ไม่ใช่แฟน ต้นสังกัดแจงด่วน พระเอกดังควงสาวเที่ยวออสเตรเลียที่แท้น้องสาวแฟนๆโล่งใจรักยังหวาน ทำเอาแฟนคลับใจหายใจคว่ำเมื่อมีภาพ คิมอูบิน พระเอกหนุ่มชื่อดังควงสาวปริศนาเดินเที่ยวที่ออสเตรเลีย จนเกิดข่าวลือเลิกชินมินอาแฟนสาวคนสวยที่คบกันมานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว ภาพดังกล่าวถูกแชร์ว่อนโลกออนไลน์พร้อมคำใบ้ว่าหญิงสาวในภาพ ไม่ใช่นางเอกดัง ทำเอาแฟนๆช็อกและผิดหวังกันยกใหญ่ ล่าสุดต้นสังกัดพระเอกหนุ่มรีบออกมาดับไฟดราม่ายืนยันว่าหญิงสาวในภาพคือ น้องสาวแท้ๆพระเอกหนุ่มนั่นเองที่เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวที่ออสเตรเลีย และเนื่องจากน้องสาวไม่ค่อยได้ออกสื่อ จึงทำให้หลายคนจำไม่ได้ สำหรับคิมอูบินและชินมินอาเป็นคู่รักที่ได้รับการชื่นชมจากแฟนๆ โดยเฉพาะแฟนสาวที่อยู่เคียงข้างพระเอกหนุ่มในช่วงที่เขาป่วยหนัก ทั้งคู่ร่วมงานกันในซีรีส์ดังและมักมีภาพเดทต่างประเทศออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ